วัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะมาค่ะได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆแล้วนะคะใครพอมีเวลาก็มาค่ะมาทำไปด้วยกันนะคะวันละนิดวันละหน่อยพอได้เบิร์นไขมันพอได้ขยับไขมันนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยนะคะสองสาวก็นั่งให้กำลังใจแม่อยู่ข้างๆนะคะวันนี้เอาขวดน้ำ2 ขวดมาเป็นดัมเบลนะคะไปค่ะ ท่าละ15 ครั้งค่ะค่อยๆทำไปนะคะตามจังหวะของตัวเองค่ะแม่กาวก็ค่อยๆทำไปค่ะ ท่านะคะก้าวไปข้างหน้านะคะ ลูกก็เล่นเปียโนแข่งกับแม่ไปเลยนะคะ ลียาลิลลี่ ลียานั่งกินดีๆค่ะลุกขึ้นมานั่งกินดีๆ แม่ลูกอ่อนนะคะเลี้ยงลูกไปด้วยควบคู่กันไปค่ะ เอาขวดน้ำมาเป็นดัมเบลเอานะคะ ขวดน้ำก็กลัวจะโดนลูกเหมือนกันนะคะ ลียาลิลลี่ไปนั่งรอแม่ก่อนเร็ว ไม่เอาโอเค ไปเหยียบอะไรมาล่ะ ไปเหยียบอะไรมาคะ อะไรคะอะไรเป็นอะไร เป็นอะไรคะ โอเค นั่งรอแม่ค่ะ ไปนั่งรอโซฟาก่อนไป โอเคไปนั่งรอไป ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร โอเค โอเค กินอ๋อลูก พีชอยู่ค่ะน้องเล่เล่
ไม่เอาด้วย อย่าเอาด้วย อย่าเอาด้วย
อือฮะไปนั่งกินดีๆสิลูกไป ไปนั่งกินดีๆค่ะ ลียาไปแบ่งลียากินด้วย แบ่งลียากินด้วยไป วุ่นวายนะคะแม่ลูกอ่อน ไปนั่งกินดีๆลูกไปนั่งกินดีๆ ให้นั่งกินดีๆก็ไม่ชอบนะชอบเดินไปเดินมาใช่ไหมคะ ลียากินลิลลี่กินใช่ไหมคะ แม่เกาก็จะลงเรียวๆแบบนี้เลยนะคะไม่ตัดต่อเลยนะคะ มาค่ะใครว่างก็มาออกกำลังกายกับแม่หรือว่ามาช่วยแม่เกาเลี้ยงเด็กๆก็ได้นะคะ มาช่วยแม่เกาเลี้ยงลิลลี่ลียา หรือว่ามาออกกำลังกายกับแม่กับเบาๆจ้ะ เอาขวดน้ำมาเป็นดัมเบลนะคะ2 ขวดค่ะวันนี้ เอาวางไว้ตรงนี้เอาวางไว้ เอาวางไว้ตรงนั้นอ่ะค่ะวางไว้ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาวางไว้ค่ะ เดี๋ยวก็แย่งกันอีกเอาวางไว้ค่ะ ชอบแย่งของเดียวอันเดียวกันจ้ะ น้องลิลลี่กินลูกพีชจ้ะส่วนพี่ลียากินนมจ้ะ แม่เกาก็ทรงตัวก็ไม่ค่อย จะอยู่สักเท่าไหร่เหมือนกันจ้ะเดี๋ยวก็ค่อยทำไปนะคะตามจังหวะของตัวเองจ้ะ แม่เกาก็มาชวนเพื่อนๆออกไปด้วยกันนะคะเนาะ วันละนิดวันละหน่อยเอาจ้ะ แม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกควบคู่กันไปนะคะเนาะ เพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะวันละนิดวันละหน่อยค่ะแม่กาวก็วันละนิดวันละหน่อยจ้ะพร้อมก็เลี้ยงลูกเนี่ยจ้ะ